สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับ ช่องคนขยันนะครับ ไม่มีวันจนนะครับ ครับผมมื้อนี้กะเป็นเวลา ที่เฮาสิมาเบิ่งแล้วนะครับ หลังจากที่เฮาตัดใยไป3มื้อนะครับ ว่าเห็ด ของเฮาสิเป็นจังไดนะครับ ว่าเกิดหรือไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5นะครับกะบ่ค่อย เห็นหุงปานใดนะครับ เพราะว่าผมสิฟ้าวถ่ายผมสิต้องไปขายเห็ดต่อนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่ามันเกิดหรือบ่เดี๋ยวเบิ่งกันครับ ตอนนี้เข้ากับอยู่ในโรงเรียนแล้วนะครับ ก็ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับกำลังเกิดได้นะครับ เดี๋ยวผมอยากให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับขาวๆน้อยๆนี่ครับ กำลังเกิดเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ โอเคครับเพื่อนๆ ก็พอดีนะครับ ผมว่ามันบ่ติดแบบไหนนะครับก็ เขากำลังติดเม็ดพอดีงามนะครับ แบบว่า บ่ห่างแล้วก็บ่ถี่จนเกินไปนะครับ แบบว่าบ่จี้กันนะครับ พอดีพอดีงามนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็เป็นวันที่4นะครับ จากวันที่ตัดใย นะครับ อันนี้จะเป็นทลายปาล์มฝั่งทางนี้สิเป็น ตรงที่เฮาว่าแช่ใน น้ำนะครับหมักในน้ำนะครับ ส่วนหมักกองสีอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ ผมสิเฮ็ดแบบสองฝั่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเบิ่งชั้นล่างอีกครับ แต่กำลังเกิดครับเพื่อนๆคือกันฮะ เห็นไหมครับ เห็ดเฟืองนี่สิเป็นเห็ดอหย่างที่ใหญ่ไว นะครับ ใหญ่ไวขนาดนะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะพี่น้องครับ ก็โอเคครับ ประมาณ ก็ได้การนะครับ ชั้นล่างก็ ออกนะครับ แต่ว่าชั้นล่างนี่สิถืออากาศเต็มๆนะครับ เขาสิออกทีนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ผมย่านบ่ใหญ่อยู่ นะครับ ใหญ่ก็สิบ่ปานใดนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าถ้าออกทีอะไรเห็ดสิบ่ใหญ่นะครับ เห็ดก็สิดอกบ่งามนะครับ แต่ถ้าดอก ออกห่างๆเห็ดก็สิดอกใหญ่ดอกงามนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาเบิ่งฟังที่เฮา กลับกองกันครับ ก็ กำลังออกนะครับแต่ว่าออกช้ากว่าอยู่ นะครับ ก็เม็ดน้อยกว่านะครับเพื่อนๆครับ เม็ดน้อยกว่าฟังทาง ที่เฮาแซ่นะครับสรุปแล้วแซ่สิดีกว่านะผมว่า นะครับ จากที่ผมทดลองในครั้งนี้นะครับ แซ่สิดีกว่ากลับกองนะครับเพื่อนๆมากลับกองนี่บ่ปานใดผมว่าแซ่นี่สิ แบบว่าเฮาใส่ส่วนผสมลงไปเนาะ เฮาก็คนๆๆให้เข้ากันแล้วก็เฮาก็แช่ผมว่ามันได้ดูดนะ แต่ว่าซันใส่กองนี่มัน เห็นบ่ เห็ดมันออกบ่ทั่วปานใดนะครับก็ออกอยู่แต่ว่าหม้องดอกใหญ่หม้องนี้เพิ่นดอกน้อยนะครับดอกบ่เสมอนะครับ บ่คือฝั่งทางผิดนะครับ ฝั่งทางนี้ออกดอกเสมอเห็นบ่ครับ แต่ว่าฝั่งทางกลับกองนี่ นะฮะออกยังบ่ใหญ่ปานใดนะครับ บ่เห็นบ่ออกบ่ค่อยหลายนะครับ ก็แต่ว่ามื้ออื่นน่าจะออกหลายนะครับ โอเคครับมื้ออื่นยังมาเบิ่งกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเป็นเพียงเท่านี้นะครับถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมนะครับช่องคนขยันนะครับไม่มีวันจนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปแล้วครับบ๊ายบายครับ